สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสตรอว์เบอร์รีที่ปลูกไว้ค่ะ จำได้บ่คะปีที่แล้วปลูกใส่กระถาง มันบ่ค่อยออกหน่วย เลยเอามันมาลงดินค่ะ โอ้ แดดแรง <laughs> เป็นหน่วยแล้วค่ะ เป็นหน่วยแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ หน่วยใหญ่ เป็นตาหวานบ่เนี่ย หวานเนี่ย ปีที่แล้วนี่หวานหวาน แต่ปีนี้ยังทันได้ลองอยู่ มีสองพันธุ์ค่ะ อีกพันธุ์ที่ซื้อมา และอีกพันธุ์หนึ่งก็ไปขุดมาจากบ้านหมู่ เขาเจ้าปลูกแล้วมันออกหลาย เขาเจ้าถางถิ้มก็เลยไปเอามาปลูก แต่ว่าปลูกปนกันไหม จักพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดบัดนี้ อุ้ย นี่หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ มือใหม่หัดปลูก นี่ค่ะ ทั้งหลาย หน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่ ปลูกน้อยๆหนึ่งในนี้มันลามไปเบิด หญ้าก็เกิด อันนี้ก็บ่รู้อิหยังกินบ่ แบ่งกันกินไป ออกมาหน่อยๆนึงก็ยังเป็น ทางพี่ก็มีค่ะ ทางพี่ก็มี อันนี้ก็บ่งาม แมง อ๋อ มันคือว่าเนาะ เราบ่ได้บำรุง บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่าง พู้นน่ะ มีหลายอยู่เดะค่ะ โอ้ย ทางพี่ก็มี <laughs> เอามาฝังไว้ ไหลมันออกมาเนาะพู้นน่ะ มันลอยออกมาเต็มเลยไหลมัน พอไหลออกมาแล้วมันก็เกิดเป็นต้นจั่งซี้ค่ะนี่ บ่ได้ถอนหญ้า โอ้ย แดด นี่ค่ะนี่ มัน มันถึงบ่งามเนาะ บ่รู้ว่าสิหวานบ่ อันนี้ โอ้โห ขี้ดิน <laughs> เกือกดิน ตรงนี้หน่วยขี้ร้ายแรง เหลือจากกระรอก อันนี้บักถั่วปลูกไว้ ผักชีลาวปีที่แล้ว เกิดเอง เม็ดมันขูลงปีที่แล้ว โอ้ ต้นหอมยักษ์ <laughs> ต้นหอมยักษ์ เกิดเอง โอ้ บ่แม่นเกิดเองเนาะ ปีที่แล้วปลูกแล้วบ่ได้เก็บหัวมัน มึงนี่ ลำมันพู้นล่ะ บักถั่วเริ่มพันแล้ว นี่ค่ะ สวนน้อยๆ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ มาสั้นๆด่วนๆ ทางหน้าบ้านก็มีค่ะสตรอเบอรี่ อันนี้อยู่ข้างบ้าน ทางหน้าบ้านก็มี หลังบ้านก็มี มันหึงยังบ่ทันได้สุก ทางนี้มันแบบแดดมันดีกว่า มันก็เลยสุก เดี๋ยวพาไปเบิ่งนิดนึง อันนี้หมากไอ้ ล้มลงมาละ หมากหยัง อ้อ หมากองุ่น บ่ได้เฮ็ดค้างให้มัน มาเบิ่งนี่ นี่ค่ะ ทางนี้ อันนี้สุกอยู่ทางนี้ ข้างนี้ก็หลายอยู่หน่วย แต่ว่าทันได้สุก นี่ค่ะ แดดแรง เดี๋ยวเห็นบ่ หลายอยู่ เต็มอยู่พู้นน่ะ แต่ว่าทันได้สุกทางนี้ แดดมันบ่ค่อยดีทางนี้ อันนี้ก็ดอกไม้ ดอกลิลลี่ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ มาจบที่ดอกกุหลาบ